สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ วันนี้มาปะมาพบกันครับครับพิกัดอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม วันนี้เราจะมาหาเห็ด
เฮ็ดหยัง
กอแดงเนาะ
เออ
ครับผม
ไปจ้าไปหลุดไปชมในสาวเนี่ยบ่ใช่เนาะ
ครับผมจะโลมาขมานแล้วเนาะ
แต่ว่า แทนแทนแทนเปิดฉาก
มาแล้วมาแล้วครับ
แทนแทนแทนเพิ่นว่า
นี่
นี่มาพอแล้วกำลังสิเริ่มออกอยู่บ่จ้าบัดนี้นี่
วันนี้เรามาเจอกันรุ่นเนาะมาจะหมานก็ครับเห็ดกอแดงครับเนาะ
จ้ากำลังเห็นอยู่เนาะสองสามดอก
ครับ ครับพูดถึงดอกน้องสนัดหมายตาไปละ
แต่ยังออกบ่หลายดอกถ้าเป็นจังซี่เนาะ
ครับ ออกห่างๆอยู่ครับเนาะ
กำลังจะเริ่มมาจ้ะเพิ่นถ้าเพิ่นออกจังซี่ก็คือพุ่นแหละอีกสักอาทิตย์พุ่นแหละสิมาหลาย
ครับเห็นแล้วครับอีกหนึ่งดอก
โอ้โฮมนี่
ดอกงามๆครับ
โฮมนี่ออกดอกเดียวเนาะ นี่จ้ะอย่างงามเลยมาก่อนนี่จ้ะดอกหนึ่งบ่ใช่ไปเอารถเนาะอุ๊บอีกหนึ่งดอกนี่อีกจีหนึ่งจ้ะบ่าวใช่ไปเอารถขึ้นมานานนานมาถึงค่ะ
หนึ่งดอกครับดอกน้อยเนาะ
จ้ะถ้าออกลักษณะนี้คือบ่ทันหลายเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
สิออกโฮมละสองสามดอกพอได้เก็บจ้ะ
ตาเขาสีแดงมาแล้วเนาะหนึ่งดอกครับแมงเจาะ
แม่หลอมหมด
สามดอกครับ
นี่จ้ะเจอกับแม่กับลุ่มโอ้เสือขาวๆเป็นกระจายเต็มเลยโฮมนี่ก็มีดอกหนึ่งว้าแต่น่ารักขนาดจ้ะเนี่ย
ครับครับเห็ดกอแดงครับกำลังงามอยู่เนาะตอนนี้ก็บอต้นรออ่ะโอเคเห็ดกันเนอะอันนี้ดอกเดียวครับนี่เจอเห็ดตะไคร้ดอกงามๆครับ
ดอกงามๆเลยเนาะจ๊ะเนาะ
ครับ
โอ้ยมันเน่า
ตะไคร้
นี่จ้ะจุ่ม
ตะไคร้บานหนึ่งดอก
โอ้ยคือออกดอกเดียวยังงามเลยโอ้ย
งามงามครับ
โอ้
ตะไคร้ครับ
แต่ใครเธอไม่ออกต่ำนะ
อืมตรงนี้ ดอกน้อยอ้อมพ้นหมอ
<laughs> นี่ดอกน้อยออมโพดเลยจ้ะบ้านไง
อืม ครับดอกน้อยอยู่เนาะ เก็บไว้ก่อนครับ
เอาแต่ดอกไงเพราะ
เจอแล้วครับหนึ่งดอกสีม่วง
ออกอมม่วงขาชมพูมาแล้วเนาะ
ม่วง ครับ
หวานจ้ะบ่ขมด้วยเนี่ย อืมจ้ะ
ปวกตาบน้อย
บวกตับหน่อย
ตะไคร้ครับ
ออกสูงสูง <laughs> ออกอมโพน นี่ ดอกน้อย
น้อยอยู่เนาะ
จี้หน่อยอยู่จ้ะนี่จี้หน่อยออมนี่เลย ออกออกบ้านหลายเนาะจ้ะปลาแท้ๆเพิ่นนี่
ครับ นี่เน่าครับ
บ้านเห็นเลยเนาะ
เน่าละ
นี่เงา เปิดใบใหม่มึง เลขหยังนี่เลขแปด
มาปลานี่ก็ออกบหลายเนาะสาเนี่ยเนาะ
เอา
ออกห่างๆครับ
มาปลานี่ได้สองดอกเอ้ยดอกเดียว
ครับ ดอกหนึ่งก็เท่า
เขามาจน <laughs> เขามาจนเลิกจากนี้ทำได้
ครับ
ได้เฮ็ดดอก ดอกนี้ก็ดอกนี้เนาะ
ครับผม
สองดอกดอกหนึ่งก็เท่าแต่ว่าก็มีอยู่ดอกสามดอกมันเถาเนาะบ้านกับปล่อยไปเป็นเสือจ้ะ
ครับ
ปลาเขาก็
ออกไปนอกกันเนาะ
รอไปหาไปออกไปหาตามหนทางมันเนาะจ้ะบัดนี้สิมีบ่
ครับ
สองเบาเขาไปพูน ข้างในสูงสูงพูน สิมีบ่หู เนี่ยสะขลามยังอยู่ใน
ครับ
ทำไงดีเนาะเบาใส่
ข้าวหลามปลานี่ หางใหญ่ครับเนาะ ต้นใหญ่สมบูรณ์ครับ
มีลำยังไงหากว่าท่านยาวว่าท่านเป็นเกียร์เนาะ
ครับ
เฮ็ดงานบ้านเห็นออกอยู่แต่ว่าปลาซุ่มขนาดเด้ มันต้องรอหอนๆแดดๆโมโหเนาะ
ครับ พักยกก่อน
หรือว่าเฮาเขาต้องรอลุ้นว่าเฮ็ดกอแดงสิมาจากผลแล้วเป็นอาทิตย์ผลแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ประมาณ
มันกำลังเริ่มมันเริ่มรอบนอกละ
มันกำลังเริ่มออกครับเนาะ ออก นิดหน่อยอยู่ครับ
มันต้องรอเวลาก่อน
ครับ
เบิ่งบรรยากาศป่ามื้อนี้
ครับ ออกไปเสาะข้างนอกก่อนครับเนาะ ข้าวหลาม อุ้ยต้นจัดใหญ่นะสแนทเนาะ
มามันใส่
<laughs> นี่ต้นสูงแล้วครับนี่
โอ้นี่อันนี้สิได้กินก่อนหมู่นี่
ครับ ครับ
เดือนพฤศจิกาพอดีตัดจ้ะเนาะ
ครับ ตัดไปเข้าเข้าใหม่
เออ ตุลาก็น่าสิอันนี้เริ่มได้ตัดแล้วแหละเนาะ
ครับ ปลายเดือนตุลาครับเนาะ
ปูนถ้าบุญให้งามบ่ใช่
ครับ ครับ สายแนทก็นี่จัดหนักเลย
โอ้มาเอาแต่ก้อนอีกก้อนเดียวเหลือกินเลย
ครับ โอ้ต้นนั้นยาวใหญ่ขนาดครับเนาะใหญ่ล่ำก็บ่ได้เนาะ หมอกพอดีพองามครับ แต่ก่อมันสมบูรณ์ครับ นี่ก่อน้อยเนาะ น้อย
นี่แบบนี้พอดีกิน
ครับพอดีกินครับนี่
ก้อนหน่อยๆนี่นี่นี่ซ้ำนี่
ครับ นี่กำลังขึ้น
อันนี้
สนัดเก็บบ่บกเนาะ
นี่นานี้เริ่มว่างก็ต้องเก็บก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาเม็ดใหญ่ๆเนาะครับ ครับเม็ดใหญ่ๆ
เก็บบักบกรอสองเบาลงมาเนาะ
ครับ ครับ เอาเม็ดใหญ่ๆนี่นี่ ต้องเอาไปตากให้มันแห้งเนาะ
ตากให้มันแห้งก็จะมันสิพาง่าย
มันแตกมันจะพาง่ายครับ
ถ้ามันบ่แห้งเฮาพาบ่ได้เด้เด้เนี่ย
ครับ เม็ดใหญ่ๆเนาะนี่ อีกจักหน่อยปวกขึ้นนะเนาะ
อืม
ปวกขึ้นถมมาได้เก็บละ
เก็บไปไว้มือละหน่อยมือละอันนี้
ครับ อันนี้หมูปลากินครับเนาะเป็นนี่นะครับนี่ สัตว์ปลาหมูปลากิน หมูปก็เลือกกินนะจ๊ะ <laughs> เลือกกินเม็ดใหญ่ๆครับเนี่ย นะครับ
หมูนี่ก็ยังเหลือ
เห็น
ข้างล่างนี่บ่มีแมงเลยเนาะ มัด หมูมันมา
อืม เอ๊ะเม็ดที่เหมาะใช่ไหม ร่อนอย่างดีนะ
<laughs> อันนี้งัวไข่ไว้ให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
บ่ได้เอาไปเก็บทั้งเปลือกมันหนัก
ไปทอดมันหอมๆมันๆเนาะครับ
ไปถอดถึงไปขัวบ่ใช่
ไปทอด
โอ้ย
<laughs> เอาไปคั่ว
<laughs> บ่เคยได้ยินแต่เทื่อเด้อขัวบักบกไอ้ทอดบักบกนี่
ไม่ทอด <laughs> ทอดก็คั่วอันเดียวนะกัน
<laughs> เคยได้ยินแต่เทื่อถอดบักบก
โอ้ไม่เป็นไงเลยครับ
เก็บติล่ะ
โอ้หมูมันกินหมดเนาะ รู้สึกว่าปีนี้จะ
หลายหลายเนาะ
หน่วยหลายครับเนาะบก
ดกเนี่ย
ไปทางใดก็ปะครับ
ยางไปถ้าได้ก็ พอ
หน่วยก็ดกตัว
กินบ่ทันเลยงัวเนาะเปื่อยเต็มต้นเต็มเลย
เน่าหมดเนาะ สแน็คที่เม็ดใหญ่สแน็ค ที่เม็ดใหญ่เนื้อนี่นะ ใหญ่ ใหญ่ตะปึ๊บตะปับ
ทางอีสานนี่ไปเก็บบ่ใช่ เก็บแบบเป็นเปลือกเลยเด้มาเทไว้อยู่เฮือน
อืม
ให้มันแห้งคนเดียวมันมันเปื่อยออกคนเดียวมัน
พุ่นเป็นแบบ ปล่อยงัวอย่างทางเหนือเนาะ
อืมหัวทางบนบ่กินซะมั้ง
ที่เป็นปล่อย งัวที่เข้าป่าปล่อยเข้าแพะเข้าป่าครับ เม็ดใหญ่ขนาด เก็บของนี่ อืม แถวถนนก็มีเนาะมันรถทับครับ มันทางในมันจะแตกเนาะ เอาเก็บอีมันจะสมบูรณ์หน่อย ทางในจะเต็ม ที่ร่อนดีขนาด วันนี้จะได้หาบะบกปิ๊กทำแล้ว วันก่อน หาบนอ
เห็ดไม่มีก็เก็บบักบกกับหนอไปก่อน
อืม นั่งโบ๊ะมาหมื่นอยู่บ้านเนาะ
อืม หน้าแล้งเฮาพุ่นเด้อจ้ะจะสิโบะเนาะ
ครับ
หน้าหนาวพุ่นแหละนางพิงไฟ ทูบบักบกวะ
เดือนพฤศจิกาวะเนาะ
หน้าหนาว
ดูมันแห้ง เอาไปพึ่งแดดไว้ พึ่งไว้ สองเบาป้าเฮ็ดมันเนาะ
เด็กไม่ใหญ่เลย
มีคล้ายใหม่ๆอยู่เนาะ
<laughs> เปียกกันเลย
หัวมดแดง แดงก็ตอมเกือบเต็มตาเต็มซ่าแล้วครับเนาะ เต็มซ่านะครับปิกเอาไปบ้านไปพึ่งแดด
มันนี่บ่ใครไง
เม็ดน้อยเนาะ
ไปเอากล้อง
อ้าววันนี้ได้ดึงมาบกดึงเห็ดนะครับเนาะ
หมานอยู่เด้อจ้ะเต็มตาเลย
<laughs>
<laughs> นี่
มาบกเนาะ
เต็มตาเลยเออ
ครับ
นี่หมานยังมือนี่หมานบกบกนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
มันหนักเอาไปบ่ได้แต่มันเต็มอยู่เนาะ มันเบะมันมันหาไปยาก
นักครับเนาะ
หนทางมันไกลเนาะ
เปียกเอาไปตากแดดเนาะมันแห้งนะมันจะทาง่ายโบ๊ะง่ายครับ
จ้ะ เฮ็ดเท่าใดซ้ำนี่จ้ะนี่
ครับ
นี่
นี่
เครื่องถุง
เห็ดกอแดงก็ได้ครับเห็ดผึ้ง
กอแดงเฮ็ดผึ่งน้อยๆเฮ็ดละงูน้อยดอกเดียวแม่นบ่ละงู
เห็ดไข่ ครับ
แล้วก็เฮ็ดผึ่งเนาะ
รวมหลายอย่างครับเนาะ
จ้า
พอแกงอยู่เนอะครับเนาะ
จ้าพอแกงหนึ่งพอดี
ครับ
<laughs>
ครับผม ครับวันนี้ก็ พี่บ้านพี่จอกกันเนอะนะครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจนะครับ
จ้า
ที่ คอมเมนต์ติชมกันมาเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆเนอะนะครับ วันนี้บ่าวสายสแนทพี่บ้านก่อนเนอะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ได้หาบเนาะหาบมาบกหาบมาหมื่นพริกบ้านครับ